เป็นชุดเป็นชุดเป็นบ่อย
เฮ้ยไม่มีพิซซ่าอาร์มรอบนี้
มีสเต็ก
เอาสเต็กก็ได้ว่า
เดี๋ยว ไข่รีบวะน่ะ ปรึกษากันก่อนดีโล
<laughs>
เอาสเต็กเอาสเต็กโอ้เริ่มแหลกอีกแล้วอ่ะ
เป็นแมว
เอาสเต็กแล้วกัน
แหลกคนเดียวใช่ไหมจะได้
สลัดแม่งสลัดแม่งปวดหัวจัดเล่นกับอาร์มเมื่อวานอะ
มันกดไอหยิบจานจริงเหรอ
กด P กด
กด P กด
P
P เพื่อหยิบอะแต่ว่าพวกถูพื้นพวกหั่นพวกอะไรเงี้ยต้องกดตัว
อ๋อ
O ใช้แค่สองปุ่ม
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวลูกค้าลูกค้า
มาเลือกร้านกัน เลือกร้านกันเอาอันไหน
ทำไมกูหยิบแมวไม่ได้วะ
เฮ้ยกูอันนี้ไหมอันนี้ดูง่ายสุดอะ
ลูกค้าแมวเป็นลูกค้า
เฮ้ยสเต็กมีความระดับความสุกด้วยเหรอ
ใช่สามระดับต้องดูว่ามันจะสั่งระดับไหน
โอ้โห เนี่ยระดับน้ำตาลกับระดับส้มเนี่ย
สี่เลยมีสี่ สี่
อ่าใครจะเป็นผู้ช่วยเชฟนะ อูใช่ไหม
เฮ้ยมันมีแบ่งด้วยเหรอ
ไป
ใส่ก็ตุกตกตุกตกอะไร
ไปอูไปศึกษางานกับอาร์มเลยเดี๋ยว ใครไม่กดที
เอาใครเขากด spam enter
จัดร้านเลยไปเหล่าเชฟไปเลยส่วนเรา
เอาโทรศัพท์
เออ
เชียร์โทรศัพท์
เฮ้ยกูเป็นเชฟว่ะ
กูเอาโทรศัพท์
เฮ้ยมันหมุนตู้เย็นได้ด้วยวะ
อ๋อ
ใช่หมุนได้หมดเลย
เรานั่งเรารับลูกค้าสี่ดีกว่าเออรับลูกค้าได้เยอะๆรวย
แต่ดูซ้ายบนมันบอกว่ามันจะมาสูงสุดแค่สองอะนะ
ๆอ๋อเหรองั้น ก็งั้นชิดกำแพงไปเลยแล้วกัน
ตั้งอย่างนี้ก็ได้สี่ก็ได้เผื่อไว้ก่อน
เนี่ยนั่งมุมไป
เพราะยังไง
เฮ้ยมีให้สองเตาว่ะโคตรดีว่ะ
ไอเนี่ยนั่งดูครัวไปเลยเนี่ย
อ๋อข้างตู้เย็น
ก็แต่มันเป็นเตาเน่า มันเป็นเตาเน่าสองอันเลยนะใช่ป่ะ เออเตาเน่าสอง
เตาเน่าคืออะไรวะ
เวลาทอดแล้วน้ำมันมันจะกระเด็นลงพื้นนะแล้วมันทำให้เราเดินช้าลง
แล้ว โทรศัพท์คืออะไรอะเดลิเวอรี่อะ
ไปเอาไว้เร่ง
เฮ้ย
ตัวเหี้ยอะไรลูกอย่ากดนะมึง
อย่ากดนะ เหี้ย คนมึงฆ่าตัวตายอ่ะ
ตอนนั้นกูไม่รู้อะ มันเอาไว้กดตอนแบบเรียกลูกค้าลูกค้ามาเยอะขึ้นอะแล้วเราจะได้ตังค์
อ๋อเหรอ
เพิ่มขึ้นแต่พอยิ่งลูกค้าเยอะขึ้นก็ยิ่งวุ่นอะ
งั้นเอาไปเก็บข้างในนะ
คน
<laughs> โอเค
เอาไว้ตรงนี้แหละนั่นมันเครื่องครัวห้องออฟฟิศไว้ตรงนี้ของออฟฟิศอะ
นี่ อ๋อเหรอโอเคโอเค
จะได้ไม่ไปเกะกะในครัวเขา
นั่นในครัวมันไม่กระจุกกระจุกอยู่ที่เดียวกันไปหน่อยเหรอวะนะ
เอาไอ้
เฮ้ย
อะไรเพื่อ
กายไปกด
เหี้ย
ความเร็วไง
<chuckles>
ไวดี
ไปเคเคเคกดเค
เออ
เอาไอ้เหี้ยมีคนลาออกแล้ว
ไปไปไป
เอ้ย
ไปเลยลูกค้าเร็วลูกค้า
เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อม
ตั้ง เข้าระดับหนึ่งรอเลยไว้เลยก็ได้ระดับสามระดับสาม
สุดเลยอันนี้สุดเลย
อ๋อในครัวให้เขาทำกันไปเนาะเราทำข้างนอกเนาะ
ใช่ใช่กลายเป็นเรื่องลูกค้าใช่เรื่องลูกค้า
เฮ้ยอันดับหนึ่งว่ะ เฮ้ย
ไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อร้านได้
ทำอะไร อ๋อนี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่เข้าไม่
ใส่จานเออ
ไอ้
ถูกเวลาไว้ถูกเวลาไว้เอา
เอาวางที่
ไอ้เชฟ
เชฟ
เขาจะวางเฮ้ย
เสิร์ฟเองเชฟเสิร์ฟเองเลย
เชฟ
เหี้ย
อ๋อ
ตรงนี้สิตรงเคาน์เตอร์นี่
อ๋อ
ระวัง
สิ
อันนี้คนนี้ก็กินเนื้อดิบครับเนื้อไม่ใช่เนื้อดิบเท่าไหร่อะไรวะนะ
อ๋อ
ล้างหน่อยครับเชฟ
ลูกค้าครับ
มีเดียม
นี่ลูกค้าใหม่คนแล้วมาอู้เยอะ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 
ระดับสอง ระดับสอง
กินเลยครับ
ระดับหนึ่งกับระดับสอง
ระดับหนึ่งระดับสองครับ
จานครับ
ไป
ไปเลยครับ
อย่าเพิ่งเสิร์ฟกายอย่าเพิ่ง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 
ไม่เอา
อ๋อทีละคนเอาเสิร์ฟพร้อมกันใช่ไหม
ใช่ถ้า
อ๋อถ้ามาสองคน
ทีละคนไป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  เนี่ยมันลดหลอดมันจะลดเร็วมาก
เอาไปครับ อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอะแดกกันเลอะเทอะเหรอ
ใช่มันแดกกันเลอะเทอะมันทำให้เราเดินช้าลงเวลาเหยียบน้ำอ่ะมันเดิน
<laughs> นี่เนื้อไหม้กับเนื้อแดงครับ
ระดับ3ระดับ2ครับ กายหยิบจานไปเก็บหน่อย ถ้าจานอยู่บนโต๊ะลูกค้ามันจะไม่นั่ง
ลูกค้าเดินติดอะไรก็ไม่รู้ครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้อาร์มพ่อ
ไอ้อู
กูเกือบไม่ทันกูหยุดไม่ทัน
เอาวางจานนี้
ติด
วาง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 
ไอ้เหี้ยกูว่าจะต้องเอาไอ้
วางจานวางจานยังไงเอา
ล้างจานไอ้
ระดับ2ระดับ
นี่แล้ววะ
เออแม่งเบียดกัน
3 เฮ้ย1กับ2 1กับ2 1กับ2
เอาล้างจานล้างจานเอา
โอ้โหแม่งอุดตันไอ้เหี้ยมาสองคนตั้งแคบๆแม่งอุดตันจัด
ตรงล้างจานนี่ก็อุดตันมัน
จานหมด
ไม่จานวางอยู่นั่นน่ะ
ว่าเอา
อ๋อ
เดี๋ยว การมาหยิบสิบเสิร์ฟมา
อันนี้นี่เอาไปเอามา
เดี๋ยวรอบสองแล้ว
เอาไปครับ
ต้องจัดร้านยังไงเดี๋ยว
อุ้ย
ต้องขยายร้านแล้วโคตรแคบ
กดอะไรนะกดอ๋อ
กดโอกดโอ
เออ รูนี้แม่งแคบจัด
อุ้ย
เออ
อุ้ยอะไรอ่ะเอาจบแล้วเหรอ
ใช่จบแล้วแล้วก็
สมาร์ท
เนี่ยมันจะเปิดซองเป็นเหมือน roguelite อะ
ก็คือ
เหมือนว่าเราจะได้อะไร ไม่สิ
เฮ้ย
ก็บัฟเฟอร์
ลูกเต๋าอะเหรอ
อุ้ยได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่นเตาดีเตาดีเอาดีเอา
เออไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ
เคาน์เตอร์ไง
อ๋อไว้เอาเตาดีไว้นี่นะ
ไอ้เนี่ย
มีคนกด reroll
มันคืออะไรเนี่ยในมือกูเนี่ย
โอ้ยว่ะ
เพราะตังค์มันหายไป10
ก็
บาทเนี่ยตัวลูกเต๋าใครไปกดเมื่อ
โอ้โห
ไม่กูไม่ได้ออกไปนอกร้านนะเดี๋ยวกูไม่ได้ออกเดี๋ยว
กี้อะ
เนี่ย
ไอ้เชี่ยกูก็ว่าแว็กพื้นกูหายไปไหนอ่ะ
ว่าแล้วโห
มันคืออะไรวะ
คือ
มันเอาไว้ reroll blueprint
ใครเขาหมุนจานใครหมุนจานเล่นวะ
ไล่ ปา
เอาออกไปเล่นลูกค้าดีกว่า โอเคครับเข้าไปเลยครับเข้าไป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 นั่ง
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยววางพื้นวางพื้นงั้นเลย
ไอ้ดีจัด
เสิร์ฟแล้วครับ สุกสามสุกสาม
โอ้ยพื้นกินกันเนาะ
เดี๋ยวต้องซื้อสิ่งละเราต้องทำอย่างเงี้ย
ล้างจาน เราต่อคิวล้างจาน เฮ้ยเดี๋ยวจานเปล่า
ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง กายหยิบเนื้อมาเสิร์ฟ
ถูกใช่ไหมเนี่ยเออ แล้วสองคนอ๋อโต๊ะเต็ม
โต๊ะเต็มต้องเอาจานออกก่อนด้วยไม่งั้นมันไม่นั่ง
เอ้าเลย
ระดับหนึ่งระดับหนึ่งระดับหนึ่งอาร์ม
เลยเลย
ย่างใหม่ย่างใหม่ย่างใหม่อันนั้นเก็บไว้เก็บไว้เผื่อมีคนฟัง
อันนั้นเก็บไว้ก่อนอันนั้นเก็บไว้ก่อนเผื่อมีคนสั่ง
ล้างจานแป๊บ
โอ้โหระดับสองครับ
โอ้มือถือสองจานไม่ได้เนอะ เก็บจานเก็บจาน
พูดแต่คนเยอะวะมาเล่น
แล้วใครมาเติงกลางร้านเชฟ
<laughs> เจฟเติง
เอ้ยตบมืออันนี้คืออะไรอ่ะ
เหมือนกับเลือกแนว
อุ้ยมาแล้วว่ะ
เหมือนกับเลือกแนวทางอะ
เอาสเต็กซอสสเต็กซอส
นี่ไง Ash mushroom ลงไปในสเต็กท็อปปิ้ง
คือวุ่นวายกว่าเดิมป่ะ
เอออยากเล่นอยากเล่น
ใช่มันไม่ต้องหั่นมันเอาไอ้นี่
อันนี้เนื้อดิบ
ที่ผ่านละ
เฮ้ยเดี๋ยวเสิร์ฟไปก่อนไหมเสิร์ฟไปก่อนไหม
ต้องวันแล้วเนี่ย เอาระดับหนึ่ง
ไปก่อนไปก่อน
ระดับหนึ่งไม่ใช่ถ้าเสิร์ฟก่อนมันลดเร็วเห็นเปล่ามันต้องรอสองคนอยู่ดี
โอ้โอ้ เราเหตุอ่ะโอ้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 เออไม่เป็นไรอันนั้นเอาไว้ให้ไอ้นี่เลยเฮ้ยลาดมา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 ลาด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 
ลาดได้ปะ หรือว่ามันยังไม่เสร็จวะ
ลาดลาด
มันยังไม่
อ้า
เออเหอะ
ร้อนแอ
ไอ้เหี้ยมันลาก
เจ๊ง เนี่ยโคตรยากอ่ะ
อะไร
เหี้ย
ไม่มีเคาน์เตอร์
จานรอแล้ว
ใครสั่งอะไรยังเดี๋ยวออเดอร์ยังไม่รับไม่มีที่วางของขอโทษ
โอ้กดโอได้เลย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 
เออโอเค เดี๋ยวเช็ดพื้นก่อน อ่า
ไอ้เหี้ยปลาไม่พอ
<laughs>
อ๋อมันรับออเดอร์แล้วให้ได้เลยนี่หว่าใช่ไหม
ใช่พิซซ่ามันรับแล้วให้ได้เลยเพราะมันทำเมนูเดียวอยู่แล้ว
จานล้างจาน เอาเลยครับ
เดี๋ยว
แล้วไข่อับจาน
ไปล้าง
เอาเลยครับ
พิซซ่าสองครับ พิซซ่า11 12
เดี๋ยวกูเอาครึ่งนี้มาเดี๋ยว
ไม่ต้องไปเอา
ก็คือใหญ่ไป
โอ้โหวางพื้นวาง
คล่องละ
นวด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 ลูกค้าลูกค้าจะได้ไม่เครียด
ที่เหมือนนวดเลยกดโอดิกดโอเอ้ยไม่ได้กดโอมันไอ้นี่นี่ว่ะ
ไป
มาแล้วพิซซ่ามาแล้ว
จานจาน
โอ้ยลูกค้าไข่ เก็บจานเลยครับ
ลูกค้าเขาโคตรเบียด
มาแล้วครับ
เอออุ้ย
โคตร
ร้านเรามันรับออเดอร์แล้วแบบมีอาหารให้ทันทีเลยว่ะทำสดจริงปะเนี่ย
ทำสด <laughs> อาหารสดเอาเดี๋ยวจานอันนั้นใครไม่ยกเก็บโอ้โหมึงเต็มเลยฝากลูกค้า
ไอ้เหี้ย
ลากไปเลย
<laughs> เอาจานไปล้างสิ
ไอ้เหี้ย ลูกค้าฝากจานบ้างครับ
เอาวะมิชลินหนึ่งดาวแล้ว
ในดาวอ่ะ
ถึงดาว
Rating increase
พิซซ่ามันทางเราอ่ะ
นี่ไงอะไรอ่ะ Victorian Standard กับชิป
แอด
อ๋อมีเพิ่มมันฝรั่งทอดอ่ะแล้ว
วันนี้ให้เลือกระหว่าง
เออเพิ่มมันเพื่อ
ก็ลูกค้าอดทนเยอะขึ้น
ว่าลูกค้า ใจร้อนใจร้อนใจร้อน
ลูกค้าใจร้อนลูกค้าใจร้อน
ใจร้อนใจร้อนถ้ามันเห็นครับ
อ๋อแต่จะได้ตังค์เยอะเหรอ
ใช่ได้ EXP จะขึ้นเห็นปะบวก200 EXP อ่ะ
เอา
แต่นี้กว่าเอางานยุ่ง
เอามันทอดแล้วกันในครัวจะได้วุ่น
ไป
ใช่เพิ่มมันทอดแต่ว่าอะไรนะลูกค้าจะมากันน้อยลง
เดี๋ยว
ๆอ้าวเดี๋ยวทำไมเพิ่มเมนู
อ๋อ
เอ้า
แล้วลูกค้าน้อยลงวะ
ก็ให้เราไม่หัวปั่นไง
เฮ้ย
อ๋อ
เต็ม
ว่า
มันใช้
เฮ้ย
เผลอ
ไงอ่ะ
ชิชชู่ชิชชู่เอาชิชชู่เอา
รอก่อนรอเริ่มก่อน
ตอนจัดร้านเนี่ยแม่งวุ่นวายกว่าตอนร้านเปิดอีก
<laughs>
ไปกันเดี๋ยวพอเริ่มมันปุ๊บเราหยิบทิชชู่วางโต๊ะละอันเลยนะ
อ่าฮะ
เฮ้ย
หยิบกันทั้งโต๊ะเลยโอเคพร้อม
Let's go
สแตนบาย
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไฟเชี่ย
เป็นไฟขอเป็นไฟ
เชี่ยชิบหายแล้ว
ทอดไม่ได้ไม่มี
อ้าว
ฮะ หั่นก่อนปะ เออเรียบร้อยเลยเย้ย
เดี๋ยวทอด เดี๋ยวมันทอดอย่างนั้นเลยเหรอเดี๋ยวมันทอด
โอ้โห
กูรีบไปหน่อยเหี้ยโทษโทษโทษโอ้โหเอ้ยทำไมมัน
อ๋อมันเริ่มใหม่เลยเหรอวะ
เออ
เริ่มใหม่แล้วปกติมันมีให้หนึ่งชีวิตนี่หว่า
ไม่เราตอนนั้นเรา drop ได้กล่องมา
อ๋อเรามีกล่องใช่ไหม โอ้พิซซ่าใหม่อีกรอบแม่งเอ้ย
เดี๋ยววิธีทอดเฟรนช์ฟรายคือเอามันฝรั่งวางบนเตาไอ้เหี้ย
ตอนสเต็กก็เหมือนกันกายไม่สังเกต เอาสเต็กโยนเข้าเตาไปเลย
หรือว่า
แล้วไอ้
บอกไว้บอกไว้ ไอ้ <laughs> เฮ้ยในครัวมันดูเป็นระเบียบมากขึ้นว่ะ
เนาะ
แล้วเชฟคนนี้ AFK มาแล้วอ๋อโอเคมาละ
อยู่เอาตู้
FFK
ตู้
โอ้เกือบไหม้ อ้าว เฮ้ยมาอีกแล้ว เดินยัดประตู
นี่ไงนี่ไง
อยู่ ลูกค้าใจเย็นครับ
<laughs>
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
พอพอพอ
นั่งไหนครับนั่งไหนครับ
กายเสิร์ฟเลย
นั่งอ๋อนั่งคนละโต๊ะนั่งคนละโต๊ะ
เอามันแยก
บริการโคตรไว
มันพักไว้
บริการ
การจุดยัด
ฟาสต์ฟู้ดที่แท้จริง แล้วใครเอาจานแช่ฟิงโอเค
วัด โอเคหนึ่งดาวแล้วของยาก
เฮ้ยมิชลินสตาร์
เมื่อเกมเมอร์มาเป็นเชฟทั้งสี่ทั้งร้าน <laughs>
เฮ้ย
โอ้โหมัน
โอ้โหไม่ให้เห็นกับ
พิซซ่า
ขวาต้องขวาต้องขวา
อ๋อ
ต้องขวาไม่เห็นแม่งลำบากลำบากมากเอ้ยแต่พิซซ่ามันไม่มีปัญหาอยู่แล้วด้วย
ท็อปปิ้ง เป็นพิซซ่าเห็ดว่ะ
นะมึงไปประจำการเลยนะมึงอย่าลืมนะ
พิซซ่าเห็ดนี่แค่เพิ่มเห็ดเข้าไปปะ
แต่ไม่เป็นไร เออ
เฮ้ยมึงต้องไอ้นี่เลยเผื่อมันเอาเห็ด
อาร์ม
อ๋อเออว่ะ
อาร์มลอง
อ่านเห็ดหน้าเห็ด
โอ้ลงเห็ดเห็ดสองอันเห็ดสองอัน
เลย
เย้ยเย้ย
ก็ได้อันนี้ทำไว้นี่ทำไว้นี่ทำไว้
ยังไม่สุกป่ะ
กูออกมาทันกูเอา
เออไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน เอามานี่เอา
กาย
มานี่ก่อน
การรับกู
เอามานี่ก่อน
เอาเห็ดใส่เอาเห็ดใส่เอาเห็ดใส่เร็ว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 
กำลังจะบอก
มันเกะกะโต๊ะมันเกะกะในครัวเอาออกมา
ไป ใส่
ต้องย่างก่อนป่ะต้องย่างก่อน
เอามานี่กายเอามานี่เอาพิซซ่ามาเอามาใส่เห็ด
มันต้องไม่ต้องย่างไม่ต้องย่าง
ไอ้ห้ามใส่เห็ด เอาใส่เห็ดใส่ใส่เห็ด
ใส่เห็ดใส่เห็ดโอเค
เอาไปอบเอาไป
เออ
อบอบอบ
อบเอาไปอบ อบเร็ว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 
โอ้
จานวางจานไว้รอเลยแม่วางจานไว้รอเลย
เดี๋ยวเหลือที่ไว้เหลือที่ไว้ให้อาร์มี่ด้วย
ถือไว้กันถือไว้ เอา
มาเอาเอาไป
เสิร์ฟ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 
โอ้โหมึงได้กินคนเดียวมึงใจร้อนเนาะ
เห็ดหนึ่งเห็ดหนึ่ง เห็ดเห็ดเห็ดหนึ่งเห็ดหนึ่งเห็ดหนึ่งเห็ด
นี่มีอยู่มีอยู่มีอยู่
ไป
เอาไปครับ
หายไม่น่าซื้อเพิ่มเลยเยอะ
แม่งเอ้ย
มีเห็ดแล้วบอกด้วยมีเห็ดแล้วบอกด้วยมีเห็ดแล้วบอกด้วย
<laughs> ยังไม่ได้รับออเดอร์ยังไม่ได้รับออเดอร์แป๊บนึงล้างจานอีก
เห็ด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 อีกเห็ดอีก
เออมันติดกันว่าไอ้สัตว์ต้องเอาเห็ดมาไว้ตรงกู
หยิบเห็ดหยิบเห็ดหยิบเห็ด
กิน original กันบ้างครับ
ปั๊บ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 ไม่มีมือ ไอออเดอร์นี้อะไรอ่ะ เห็ดเอ้ยปกติ
เออปกติปกติปกติ
อันนึง ปกติอันนึง
ปกติยังไม่ย่างปกติยังไม่ย่าง
ย่างเลยย่างเลยย่างเลย
ดูนะ
ย่างเนยย่างเนย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาจานเต็มอีกโอ้
ก็ต้องแยกทำแบบอาร์มปกติหมูเห็ดอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยต้องซื้อไอ้นั่นเพิ่มตั้งนั้นอ่ะ
มันกินสองจานหั่นให้หน่อยหั่นให้หน่อยวางให้หน่อย
เตา
เว้ย
เออ อันนั้นก่อนอันนั้นก่อน
เอาอันนี้ก่อน
เห็ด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 สองจานครับเห็ดสองจาน
เห็ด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 
เป็นหนึ่ง
นั่นธรรมดากายนั่นเอา
นี่เอาอะไรครับอ๋อนี่เอาเห็ดเฮ้ย
เอาชิบหายเอาเห็ดมานี่เร็ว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 
เติบเติบเติบ
เห็ดอีกเห็ดอีกเห็ดอีกจานนึงเห็ดอีกจานนึง เฮ้ยเคลียร์จานเคลียร์จานโต๊ะก่อนไอ้นั่นจะหลับแล้ว
อามหยิบเห็ดให้น้อง
เออ
คนนอกร้านจะหลับแล้ว
หยิบเห็ดหยิบเห็ดใส่จาน
ไอ้ฝากไว้ก่อน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเอาจานไปล้างกัน
จานล้างก่อนคนหน้าร้านมัน
อ๋อเดี๋ยวแล้วอันนี้จานมีอยู่นี่โอ้ ฝากแป๊บนึงครับ
เออนี่ฝาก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 
ฝากแป๊บนึงครับฝาก
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
ลูกค้าลูกค้าเอาเห็ดเหลือเอาธรรมดาลูกค้าเอาเห็ดเอาธรรมดา
เออว่ะลืมดู โอเค
เอา เห็ดอันนึงธรรมดาอันนึง
โอ้โหเชี่ย
เอาธรรมเอ้ยธรรมดามีธรรมดา ไป
โอเคนี่
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวล้างจานก่อน
เลย อีกคนหนึ่งยังไม่
เอาจานออกให้หน่อย หยิบจานออกให้หน่อยล้างไม่ได้หยิบคือวางจานบนมือกูไม่ได้
เห็ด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 
เนี่ยอันนี้ธรรมดา
ต้องเห็ดเห็ดเห็ดอย่างนี้
เอาจานที่ล้างแล้วออกให้หน่อยเออ
ใส่เห็ดเอาเข้าตู้ไปเลย
แม่งเอ้ย เห็ดเห็ด
กูว่าเดี๋ยวเอาจานยาวไปข้างนอกดีกว่าว่ะคล่องกว่า
เออ ใส่มาใส่มาเออเสิร์ฟเลยเสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วต้องล้าง
แล้วโอ้โหเกือบตาย
ยี่เกือบตาย
ลูกค้าดูจานสิครับ
ไปเอาไปแดกเลย
เคาน์เตอร์เพิ่มด่วน
เออต้องกับเคาน์เตอร์ด่วนๆเลยต้อง reload แล้วอะต้อง reload
เออ
ตังค์เราเยอะมากอะ
รับเราควรรับเลยเนาะเห็ดอันหนึ่งปกติอันหนึ่ง
โอ้โห
ๆไอ้เชี่ยมันแดกยากจังวะ
ไอ้ลูก เอาวางก่อนดิ
อ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ทำนาน
ดองไว้ก่อนได้นะบางทีอะว่าไงเราทำสองอันอยู่แล้วอะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไอ้โอ้
<laughs> เกือบแล้วเกือบ
เนี่ยบ่อยบ่อยว่างงาน เฮียเต่ามีอันเดียว
แล้ว
อ่ะแมนแมนเสิร์ฟเลยกูเดี๋ยวเหลือเรื่องจานกูดูเอง
ได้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 
ไอ้เคาน์เตอร์มันไม่พอแล้วกระหน่ำทำเกิน
<laughs>
<laughs>
ไอ้หยิบเดี๋ยวไม่หน่อยไม่ต้องหยิบเอง
ลูกค้ามันสั่งเยอะอ่ะ
เห็ดเอ้ยธรรมดาหนึ่งธรรมดาหนึ่ง
ธรรมดาอบอยู่
แล้วเห็ดอย่างเยอะตอนนี้กูพูดเลยในครัวน่ะ <laughs> ถาดถาดครึ่งในครัว
<laughs>
ธรรมดาสองโอเคเดี๋ยวกายหยิบจานไปไอ้นี้หน่อย
เดี๋ยวล้างเองจานเดี๋ยวล้างเอง
โอ้ยหยิบแม่งไม่ค่อยจะติดมือเลย
เออวางในนั้นไปก่อน
อันนี้เอาเห็ดหนึ่งธรรมดาหนึ่ง
เห็ดธรรมดาอันนี้เอาธรรมดาหนึ่ง
เหลือ
ธรรมดาหนึ่งไปก่อนธรรมดาหนึ่งไปก่อน
เดี๋ยวอ๋อธรรมดาหนึ่งใช่ไหมงั้นรอธรรมดาใหม่รอธรรมดาใหม่ก่อน โอเคธรรมดาใหม่มาละ เห็ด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 
เอ๋
ไกลหยิบเห็ด
มี
โอเคโอเคโอเค
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวกูเป็นซัพพลายเออร์กูเปลี่ยนละเป็นซัพพลายเออร์ละ
โอเคเรียบร้อยหมดวัน
เปลี่ยนเป็นซัพพลายเออร์ละ
เฮ้ยเราเป็นงานมาวันนี้โอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่งเริ่มเหนื่อย
พอแบ่งหน้าที่กันเป็น
เอาว่ะเปลี่ยนดาวอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ exclusive
เลือกแนวร้านอะประมาณนั้นมั้ง
อ่ามีเสน่ห์ focus on customer happy
บีบไปเลย
มันจะให้ของตกแต่งร้านมาที่แบบ
เราเข้ามาแล้วแบบเข้ามาแล้วว้าวเงี้ย
มันขายว่าแต่ละร้าน ใช่มันให้เลือกเราว่าจะเอาแนวไหนแบบแนวหรูหราหรือแนวว้าวอะเอ้ยแนวหรูหราหรือแนวบ้านๆอะ ซ้ายก็
เอ้ยหรูหราเลยเดี๋ยววะ ครับลูกค้าลูกค้าลูกค้าครับคุณลูกค้าครับคุณลูกค้า
โอ้โหไม่หมด ลูกค้าแม่งเดือดจัด
ต้องรับเลยว่าออเดอร์ดองไม่ได้ละ
รอรอรอ
เห็ดอันหนึ่งปกติอันหนึ่ง
บอกว่ารอ บอกว่ารอไว้ก่อนก็ได้ยังไงเราก็ทำคู่อยู่แล้ว
อ่ะเข้าคิว
รอไปเลยเพราะยังไงก็อันนี้อยู่แล้ว
เดี๋ยวนวดลูกค้าให้เรา
รอเห็ดรอเห็ด
เอาไปวาง
เอา
อย่าเพิ่งเสิร์ฟอย่าเพิ่งเสิร์ฟมาไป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 
โอเคถึงเวลาแบ่งงานแล้วล่ะเพราะว่าเยอะ
ไป
เห็ดสองเห็ดสองเห็ดสอง
ละเห็ดสอง
สอง มี
ล้างจานละ
ปะ เห็ดหนึ่งโอเคพอดีเป๊ะ เอ้ยไม่ใช่ดิโอ้โหเอ้ยทิ้งทิ้ง
ไออูใส่โทเม โต้ไว้เดี๋ยวก็ได้
มันเอาออกไม่ได้
ใส่ tomato ไว้ก่อน
รีบไปหน่อยโทษ
อะไรวะ
ใส่แค่ tomato เอาไว้ก่อนอะ
อ๋อ
ใส่แค่แป้งกับ tomato ไว้ก่อนอะ
โอเคโอเค
อันนี้เอาอะไรอ่ะ
แล้วทำไมมัน
เช็คซัพพลาย
อ๋อ
มันเอาจานออกไงวะ
เห็ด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 
ไม่ได้ที่ เจ็ดมีเดี๋ยวย่าง
จานวางไว้เดี๋ยวหยิบมาหยิบมาวางไว้นี่เลยมา
เฮ้ย อ๋อโอเคโอเค
ธรรมดาธรรมดาธรรมดาเพิ่ม
ธรรมดามีแล้วแต่รอให้ก่อนต้องเสิร์ฟพร้อมกัน
ธรรมดา
มาไปกายไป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 
ไปครับไอ้
เห็ดสองเห็ดสอง
แต่ล้างจานแบบจานเยอะละ
มี
แป๊บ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 ต้องเคลียร์จานตรงนี้ก่อนเดี๋ยวนอกร้านมันจะไอ้นี่
เห็ดเพิ่ม
เห็ดสอง กายหยิบเห็ดตามมาหน่อย
กูเกลียด
เสีย
ความฝากไว้ที่ซิงค์เลย
เอ้ยเดี๋ยวเอาคนนู้นก่อนเอาคนนู้นก่อน ธรรมดาสอง
มี
โอ้พื้นไอ้เอ้ยพื้นเริ่มหนืดเริ่มพื้นหนืดมีปัญหาแล้ววะ แป๊บ
เดี๋ยวเช็ดให้เดี๋ยวเช็ดให้เสิร์ฟไปเลยเดี๋ยวเสิร์ฟเลยเดี๋ยวเช็ดให้
เอาฟังหน่อยฟังหน่อยลูกค้า อย่าเสิร์ฟนะอย่าเพิ่งเสิร์ฟนั้นนะ
ไม่อันนี้ไปเลยเดี๋ยวเช็ดพื้นให้
โอเค
ลูกค้าข้างนอกหลับแล้ว
อ๋อ ธรรมดาธรรมดาเฮ้ยเอาข้างนอกก่อนเอาเก็บจานก่อนเดี๋ยวก่อนเก็บจานก่อน
ออกไปช่วยอาร์มออกไปช่วยอาร์มออกไปช่วย
โอเค เดี๋ยวอ่ะ
วาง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 
เอ้ยลูกค้ามึงแดกเร็วๆมึงแดกเร็วๆ
ไอ้อาแม่งถือไม่ได้ตีลูกค้าอะไร
ช่วยอะไรไม่ได้ ช่วยอะไรไม่ได้
เห็ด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 
คนเดี๋ยวจะรับออเดอร์
เอาคนนี้เอาธรรมดาสองธรรมดาสองโอเคมีม็อบ
โอ้โหพื้นเลอะอีก
อย่าเลยม็อบแม่งเริ่มสำคัญแล้วว่ะ
การให้ ไป
เห็ดหนึ่งธรรมดาหนึ่งธรรมดาธรรมดาเอา
เอาเก็บ
ธรรมดาไม่เอาไม้
จานหยิบจานหยิบจานหยิบจาน
โอ้โหแล้วเป็นรอยใหญ่คือหนืดเยอะด้วยนะ
ใช่ใช่ เอาเห็ด
กูไปช่วยข้างนอกก่อน
เห็ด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  เอาไม่ใช่กูจะเอานี่กูจะเอาเชียง
เอา
อ่ะแล้วกูเบียดเชฟอีกโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยหลบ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 อ๋อ เห็ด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  ส่งสิโอ้ยหนืดชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
มาดี
เดี๋ยวเช็ดให้เดี๋ยวเช็ดให้เดี๋ยวเช็ด อ้อมอ้อมอ้อมเออ
โอเค
เออ
อย่าเอาโต๊ะออกไหม ไม่ได้ ถ้าเอาโต๊ะออกลูกค้าข้างนอกมันยืนรอนาน
เกือบไม่รอด
อยากได้โต๊ะกาแฟ
เออได้ดาวแล้ว
โอ้สองดาววะ
อ้อ
มอ customer
โอ้ใส่ของ
เฮ้ยมี onion ring ว่ะ
ยันลิงก์แต่ ลดคนไอ้เหี้ยอันเนี้ยลิง
อ่ะลดคนลดคนอ่ะ
อ๋อยันลิง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เฮ้ยแว็ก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 
ไปเอาไม้ไป <chuckles>
เดี๋ยวมันต้องถู ไอ้ยาท่าถูน่ารักใช่ไหมเลย
ใช่ใช่ใช่ กายลองเดินดิ
โอ้ งั้นยังไม่ต้องรับนะออเดอร์รอให้มันใกล้หมดหลอดก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่เอาวางแว็กไงฮัลโหลเออ รอจน แต่มันมีเวลาหมดนะ
วุ้มวุ้ม
เลยรับเลย
รับเลยกดรับเลยอะไรตัวแรกอ่ะ
แต่สองชาติแล้ว
อ๋อใส่เห็ด
เห็ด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  อ๋อ เดี๋ยวอันนั้นวางไว้ก่อนโอเค
เฮ้ยมันทอดหอมไว้รอเลยวะ
เฮ้ย
เห็ดอันเดียวเห็ดอันเดียว
ติดสปีด รับคนนั้นเลยอัพ
เห็ดเอาพอธรรมดาธรรมดาสองอัน
นี่
ธรรมดาสองหยิบเลยแกหยิบใส่จานเลยนั่นแหละหยิบใส่จานเลย
จานอยู่ดิ
เออ จานอ๋อล้างแล้วโอเค
รับคิวสามเลยคิวสามคิวสาม
อันนี้เห็ดหนึ่งปกติหนึ่ง
เห็ดธรรมดา มากายหยิบ นั่นแหละ
ปัง
กูใส่จานนี้ก็ได้มา
หยิบใส่จานเลยใส่เองเลยเออแล้วให้อามวางไว้
ใส่จานไป
โต๊ะสามโต๊ะสี่
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเห็ดหนึ่งเห็ดหนึ่งหอมทอดหนึ่ง
เห็ดกับหอมเห็ดกับหอม
เตาไว้ก่อน กินไม่พอ
เอาหอมใส่จานให้หน่อยหอมใส่จานได้ปะวะเฉียง
หอมนะครับ
วางไว้ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวหยิบเฉียงให้ โอเค
เดี๋ยวมัน
เอ้า
อ๋อมันได้
อ๋อมันต้องใส่เดียวกัน
หอมต้องใส่อันเดียวกันเหรอ
ว่าเออ
โอเคโอเค ไป
อ๋ออย่างนั้นเอง
อย่างนี้นี่เอง
เห็ดหนึ่งธรรมดาหนึ่งกายหยิบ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 ในซิงค์ไหมหน่อย โอเค
เห็ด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 
ส่วนความบนรอยขาอะไรวะ
หั่นชีสหั่นชีสหั่นชีสมึงหั่นชีสดิมึงหั่นชีสดิ
หั่นชีสใส่
เฮ้ยอันนี้มันสุกไปแล้ว
ไม่ใช่ ชีสวางเฉยๆเมื่อกี้
อะไรวะ แม่เดี๋ยวเช็ดพื้นให้เอาเลยเริ่มละเริ่มละเริ่มละ
แบ็คแม่งหมดแล้วด้วยดิตอนเนี้ย คิวสามโอเคธรรมดาสวยสวยจัง
ต้องเช็ดพื้นก่อนเดี๋ยวใหญ่ ตัวนี้รับเลยนะ
หอมมันต้องทอด
รับเลยรับเลยรับเลย
เหรอ
ชุบแป้ง
ข้างนอกมันมีลูกค้าที่ยังไอ้นี่โอ้เดี๋ยวล้างจานก่อนล้างจานก่อนแล้วแม่งมันหนืด
เห็ดธรรมดา
แม่งมันหนืดตรงที่แมนอยู่
ธรรมดาขาดธรรมดาขาด
ฝากหน่อยลูกค้า
ไอ้เหี้ย
โอ้ยอาแบ็คว่าอาแบ็ค ไอ้ ชิบหายละชิบหายละ
วางเลยวางเลยเอ้าล้างไม่เสร็จอีกโอ้
โอเคคิวหมดแล้วคิวหมดแล้ว ธรรมดากระเห็ด กายหยิบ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 
หยิบอะไรเอ่ย
ไม่ต้องละ เองหยิบเอง
ไปเอาเห็ดไป
หยิบเองเลยหยิบเองเลย
เห็ดไป
เห็ดกับหอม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 
หอมมีแถวแล้วมีทอดไปแล้ว
โหหอมมาก
ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาธรรมดาหนึ่ง
ทำ
ธรรมดาหนึ่งเนาะโอเคฝากไว้นี่ก่อนหอม
ต้องใส่กับจานนั่นน่ะ
หอมใส่จานแล้วก็ไข่
หอม
เอ้าแย่งจานจากมือกูไปเลย
ธรรมดา
เอาเพื่อนเอา กูวางให้สับ
ไอหอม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  หอมหอมหอม
หอมหอม
หอมใส่นี่นะใส่จานนี้นะ
โอเค
ใส่สักจานหนึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมีช่วงที่เร็วกับช่วงที่ช้าอ่ะเดี๋ยว
มันแว็กแว็กไม่เป็นเลย โอเค
เห็ดเพิ่มอัน
ส่วนโต๊ะ
เห็ดเพิ่ม
สุดท้ายเอาโอ้โหหอมสองอัน
ธรรมดาเหลือ
ธรรมดาหนึ่งเห็ดหนึ่งแล้วก็หอมหอมคู่เลยหอมคู่เลย
ต่อเองไปเอาหอมมา
แล้วอันนี้วาง
เห็ดเห็ดเห็ดทำเห็ดด้วยทำเห็ดด้วย
ชีสชีสชีส
เห็ดหอมหนึ่งเห็ดปกติหอมหนึ่ง
ฮะอะไรวะน่ะ
เห็ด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 อามเห็ดอามเห็ด
เออ
ใส่เห็ดก่อน
แล้วจานนี้กูทำอะไรเพิ่มได้ไหมกูทำอะไรเพิ่มได้ไหม
เห็ด เห็ด
แล้วอูถือหอมถืออะไร
เอา
เห็ดเร็วเอาหอมทอดหอมทอดด้วยเร็ว
ไอ้นี่ เอาจานมาดิเอาไปไหนแล้ว
เอาเห็ดออก มันต้องทอดก่อน
จานมา
มันยังไม่ทอด
มันยังไม่ทอดมันยังไม่ทอด
เอาไอ้
มันขาวจั๊วเลยนะ
โอ้ยโอ้โห
เอาออกมาเอาโหเห็ดไหมชิบ
โอ้ไม่เห็น
หายแล้ว ทำไม
เอาหอมไหมหอมไหม
หอม
กูเข้ามาข้างในครัวก็ได้วะ
ลบลบลบมันยิ่งกว่าเดิมมันจะเด้งกว่า
โอ้
หอมมันไหมเนี่ย
เดิมติดกันแล้ว อ๋อ
โหหอมมาโอ้หอมมาก่อนเอาหอมมาเพิ่มเวลาก่อนเร็ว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 ใส่นี่ใส่นี่เร็วเร็วเร็วมาเพิ่มเวลาก่อน โอเคเวงเวงเวง โอเค ไม่ทันแล้วล่ะเพิ่มเวลาไปก็ไม่ทันละ
ดูของในมือกูสิ
เห็ด ไม่มีเห็ด ไม่มีเห็ด ไม่มีเห็ด
เอา ได้อยู่
ดูหอมในมือกูสิ
มันไม่มีเห็ด โอ้อะไร
เชี่ยแล้ว มันทำไม่ได้มันอุดตันทั้งเห็ดทั้งหอมอะไรมันไปอยู่ในรูที่อู่ทำงานหมด
เนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้า
เนี่ย
ว่าไม่เอา
ชอบก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์
ไม่เอาบ้านนี้แล้วบ้านนี้แย่
กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ครัวมันแคบไป
ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปมากๆเลยทุกคนเลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
เนี่ยอันเนี้ย กว้าง
บ๊ายบายครับ
ใหญ่